จ้ากินง่ายอยู่ง่ายสไตล์แม่แวป ว้ายมาเด้อจ้าวันนี้กิน คั่วไก่ คั่วไก่บ้าน แล้วก็ลาบหมูเครื่องในหมูผักก็มีเยอะแยะเลยค่ะมีผักอะไรลิ้นฟ้าโอ้ยมีผักเยอะแยะ มาเด้อจ้ากินลาบกับแม่แวปเปิด ข้าวเหนียวอีโมง <laughs> เจอข้าวเหนียวไม่เจอวันทอง <laughs> มาเด้อจ้า โอ้ เดี๋ยวชิมก่อน ไก่บ้าน ไก่เหนียวไก่บ้าน อร่อยมากค่ะ คั่วไก่โบราณ ก็ไม่ยาก ตำเครื่อง หอมกระเทียมตะไคร้ แค่นั้นแหละ ใบมะกรูดพริก มีลาบด้วย เครื่องในหมู หนังหมู มีทุกอย่าง ผักลิ้นฟ้า มันเริ่มไปเอาบางโอน รุย <laughs> ลูกอีกา กินง่ายๆ <laughs> ง่ายๆมีแต่ลาบมีแต่ก้อย ทานจ้ะ ทาน วันนี้มีเพื่อนมากินด้วย น้องมาอีกแล้ว น้องมาเมื่อไรคือเต็มโต๊ะเต็มเตียง ผัดไก่บ้านดูสิ ลาบหมู เนี่ยปีนี้ ของคนน่ะ หมู1 กิโล ไก่บ้าน1 ตัว นอนกินนั่งกินนอนกินตะแคงกินอยู่นี่จ้ะ ผัก ลิ้นฟ้ากินกับลาบ อร่อย เจ็บ ยังไงนะไม่เอาบางปูนได้มือ
หนูว่าไปแล้วสิ
แล้ว